สลากออมทรัพย์ vs หุ้นกู้ความเสี่ยงต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาว่ากันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับนักลงทุนที่รักษาเงินต้นนะแต่มองว่าผลตอบแทนสลากออมสินนะครับหรือสลากธกสหรือสลากออมทรัพย์เพียงอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะครับกับค่าครองชีพ หุ้นกู้ก็มักเป็นตัวเลือกถัดมาที่หยิบมาเปรียบเทียบกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมากางให้เห็นเลยหากเรามีเงิน1ล้านบาทนะครับจะขยับไปซื้อสลาก หรือ ขยับจากสลากไปซื้อหุ้นกู้ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นกับความคุ้มค่าที่ได้มามันได้มาอย่างไรนะครับรับได้หรือไม่เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ หากสลากออมทรัพย์นะครับคือหลุมหลบภัยหุ้นกู้ก็เปรียบเสมือนบ้านที่แข็งแกร่งหรือแข็งแรงนะครับแม้มันจะมั่นคงแต่ก็มีปัจจัยภายนอกที่ทำให้เราต้องพิจารณามากกว่าแค่การฝากเงินเฉลี่ยความสุขเท่านั้น ความเสี่ยงด้านเงินต้นนะครับแน่นอนสลากออมทรัพย์ความเสี่ยงแทบเป็นศูนย์เลยเพราะ รัฐบาลเป็นประกันนะครับผ่านธนาคารรัฐนะเงินต้นของคุณก็จะอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์แน่นอนในส่วนของหุ้นกู้นะครับคือการที่เราให้บริษัทเอกชนยืมเงินความเสี่ยงก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการชำระ หนี้ในของบริษัทเอกชนนั้นๆนะครับถ้าเลือกบริษัทที่เกรดดีๆ AAA หรือ AA นะครับความเสี่ยงก็จะต่ำมากเพราะว่าเขาก็จะเป็นบริษัทที่แข็งแรงแล้วก็มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีผ่านมาเสมอนะครับแต่ถ้าเกิดบริษัทเจ๊งนะบางบริษัทเจ๊งนะครับหรือนัด ผิดนัดการชำระหนี้คุณก็อาจจะสูญเงินต้นได้นะครับเพราะนั้นก็เลือกจากเกรดเป็นหลักนะ ความเสี่ยงด้านสภาพคล่องแน่นอนว่าสลากออมทรัพย์นะครับสภาพคล่องสูงมากคุณสามารถเดินไปถอนคืนได้เกือบตลอดเวลาแต่อาจจะโดนหักส่วนลดบ้างนะถ้าไม่ครบแต่ในขณะที่หุ้นกู้เนี่ยนะครับสภาพคล่องจะต่ำกว่าการจะเอาเงินคืนก่อนกำหนดทำได้ยากต้องไปขายในตลาดรองซึ่งอาจจะขายได้ ไม่ได้ในทันทีหรืออาจจะต้องขายในราคาที่ขาดทุนในหากช่วงนั้นดอกเบี้ยในตลาดขาขึ้นนะครับ ผลตอบแทนที่ได้รับแน่นอนว่าสลากออมทรัพย์เน้นดวงเป็นหลักนะครับหากดวงไม่ดีผลตอบแทนเฉลี่ยของคุณอาจจะอยู่ที่ 0.8 ถึง 1.2% ต่อปีนะครับในขณะที่หุ้นกู้จะเน้นดอกเบี้ยที่แน่นอนนะบริษัทขนาดใหญ่ส่วนใหญ่มักจะจ่ายดอกเบี้ย 3-5% นะครับต่อปีซึ่งสูงกว่าสลากอย่างเห็นได้ชัด เพราะนั้นเรามาเปรียบเทียบตารางสรุปความแตกต่างกันดีกว่านะครับว่าถ้ามีเงิน1ล้านบาทนะครับผลตอบแทนคาดหวังจะได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ สลากออมทรัพย์นะครับ ผลตอบแทนคาดหวังก็จะประมาณ 10,000 บาทต่อปีรวมรางวัลเลขท้ายนะครับในขณะที่หุ้นกู้เรตติ้ง A ขึ้นไปมันก็อาจจะได้ถึง 35,000 ถึง 45,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวนะครับความแน่นอนของรายได้นะก็ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับดวงนะแต่หุ้นกู้เนี่ย แน่นอนอยู่แล้วเพราะเขาจะบอกเลยว่าจะจ่ายดอกเบี้ยคุณเท่าไหร่นะครับ นะจ่ายดอกเบี้ยทุก กี่เดือนกี่ปีนะครับเงี้ยนะมันก็จะระบุไว้ความเสี่ยงด้านเงินต้นนะครับจะต่ำมากนะเกือบ 0% หุ้นกู้ก็จะ ต่ำถึงปานกลางนะตามระดับเครดิตนะครับแต่มันก็ไม่ได้การันตีนะว่าAA แล้วจะ ดีเสมอไปอันนี้ก็ต้องพิจารณาที่ตัวบริษัทด้วยนะครับเพราะนั้นอะไรที่มันให้ผลตอบแทนสูงขึ้นนะมันต้องพิจารณาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับภาษีแน่นอนสลากออมทรัพย์เนี่ยได้รับการยกเว้นภาษีแต่ถ้าเป็นหุ้นกู้จะหักภาษีในที่จ่าย 15% นะครับมันก็มีเรื่องของภาษี เข้ามา สรุปแล้วเลือกแบบไหนล่ะ แน่นอนว่านะครับถ้าคุณอยากนอนหลับ ถ้าคุณอยาก นอนหลับเงินต้น ไม่หายนะยังอยาก มีความรู้สึกลุ้นรางวัลใหญ่ๆนะครับตื่นมาทุกวันที่1หรือ16สลากออมทรัพย์ก็คือคำตอบแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเน้น นะครับ รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะมาช่วย จ่ายนู่นจ่ายนี่นะอยากสร้าง passive income ที่มันมั่นคงอะว่าได้เท่านี้เท่านี้นะครับ หุ้นกู้ก็อาจจะคือคำตอบก็ได้นะครับเพราะนั้น สำหรับผมนะคำแนะนำก็คือคุณไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคุณสามารถที่จะ balance port นะครับ ซื้อทั้ง2อย่างได้เลยนะออมสลากออมทรัพย์ด้วยหุ้นกู้ด้วยแต่เลือกดีๆเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับคำนี้ต้องขึ้นมาเสมอเลยนะครับกับการลงทุนต่างๆประมาณนี้แล้วกัน ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ